นี่คือการเรียกร้องประชาธิปไตยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติไทย จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนถึงลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย สาเหตุจากนายกสืบทอดอำนาจด้วยความไม่เป็นธรรม จึงทำให้กลุ่มนักศึกษารวมตัวและประชาชนเรือนแสน มาทวงคืนประชาธิปไตยที่ลานอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย จนเกิดเหตุในวันที่ สิบสี่ ตุลา วันมหาวิปโยค ซึ่งเกิดการสลายการชุมนุมครั้งยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ จนนายกต้องลาออกจากตำแหน่งและลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ เรื่องราวนี้เป็นที่จดจำของคนไทย จนเกิดอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลา เพื่อรำลึกถึงวีรชนที่สูญเสียชีวิตในวันนั้น ตั้งแต่ สองสี่เจ็ดห้า ประเทศไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตย จนถึงวันนี้ เก้าสิบ กว่าปี ประชาธิปไตยเต็มใบแล้วหรือยังในประ